ครับ ขณะนี้เวลาประมาณ ตีสี่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าตีสี่ครึ่ง เงียบสงบครับ บางคนก็ยังนอนอยู่ในบังเกอร์อยู่เลยครับ ยังไม่ตื่นนะครับ
เปิดยังดังอยู่
บางคนก็ตื่น ออกไปทำกับข้าวทำอะไรกินแล้ว
พัดตีกะเพรา พัดมีอะไรกันไหม
แดง
ให้เข้าอยู่สิ แต่ก็ยากอยู่เนาะ
อืม
ระเบิดอยู่
ยังมีเสียง ยิงกันเสียงอันนี้อยู่นะครับ ยังไม่สงบเท่าไหร่นะ สถานการณ์วันนี้จะเป็นยังไงแต่ตอนนี้เงียบแล้วครับ ครับที่หลบภัย ของแคมป์ผมนะครับ เป็นปูน อืมน่าจะสักยี่สิบเซนได้มั้งครับ เป็นคล้ายๆท่อขนาดใหญ่ครับ ที่นายจ้างเอามาลงไว้ให้ ถ้านั่งกันบรรจุได้ประมาณสักสิบสิบกว่าคนนะครับ นั่งนะครับ อัดอัดกันเข้าไปประมาณสิบกว่าคนครับ อยู่ติดกับแคมป์เลยครับ ติดกับที่พักเลย เปิดประตูออกมาก็ เห็นเลยครับ เป็นท่อขนาดใหญ่ ยังมีความหนาหนามาก หนาครับประมาณนี้ครับเกือบยี่สิบเซนนะมั้ง น่าจะได้อยู่สักยี่สิบเซน ความหนา ใหญ่อยู่ครับ สูงท่วมหัวเลยล่ะ ก็มี แท่นปูน ปิดหน้าปิดหลัง เพื่อกันสะเก็ดระเบิด ประมาณนี้แหละครับบังเกอร์ที่พวกผมใช้กัน